เขาจะตื่นตอนเช้าทุเรียนนั่นต้องเข้าใจเขา ทุเรียนเขาจะตื่นตอนเช้าเขาจะนอนตอนบ่าย
อืม
เขาจะนอนเลยจะเพิ่งตกใจนะเห็นทุเรียนเนี่ยทำไมตอนบ่ายทำไมมันเฉาอย่างเงี้ย
เฉา
เขานอน
อ่า
แต่ตอนเช้าก็ดูสดชื่น
ตอนนี้มีต้นไม้มีหลุมมีดินผสมแล้วมีกล้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
กล้วยก็เอามาสับเป็นท่อนประมาณคืบหนึ่ง
ท่อน ใช่ใช่
ผ่านะครับ
เราจะใส่ตรงข้างๆไงโยมเนาะเพื่อมันเป็นช่องอากาศ ใช้ข้าง
ปกตินี่ใส่หินใช่ไหมครับ
ๆจะใส่หินก็ได้แล้วแต่เทคนิคใส่หินด้วยก็ได้ ใส่
ช่องอากาศ
ช่องอากาศ
แล้วก็ความเย็น
คือถ้าผมจะแลกเปลี่ยนนี้ก็อาจจะถ่านก็ได้คือถ่านเวลาเราถูกมันถูกน้ำมันก็จะชื้นจะเย็น
ใช่ ใช่ใช่อาจจะใช่
แล้วก็ตอนนี้กรณีแบบคนจนไงเราแบบคนจนไม่ต้องซื้อ
ใช่ใช่
เศษถ่านเหลือจากหุงข้าวหุงปลาเราก็
ใช่ใช่
เอาถ่านมาแต่ว่าถ่านต้องไม่มี
ใช่ใช่ป่ะ
คือเผาจนไม่ไหม้แล้วไม่มีไม้นะ
นานนะอาจจะนานแล้วเนาะ
ถ้ามีไม้ปลวกก็จะเข้าไปกินมันก็จะ
ใช่ใช่ใช่
คือถ่านจนไหม้แล้วเศษถ่านที่เราเหลือจากหุง
ทานที่นานแล้วเนาะทานที่ทิ้งไว้นานแล้วมันจะนั่นแล้ว
ครับผม
เอาโอเคเอาเรากบไอเรา
เอาดินลงเอาดินลงหลังจากนั้นเอาดินลง
ดินลงดินลง ดินลงดินลง
เต็มหลุมนะอาจารย์
เดี๋ยวใส่ดูประมาณก่อนเพราะว่าเราจะมาวัดที่ทุเรียนของเราเนาะ วัดที่ทุเรียนของเราเพราะว่าทุเรียนเราปลูกจมไม่ได้นะ เราปลูกจมเนี่ย
จมไม่ได้
มันจะตาย นะรากเนี่ยรากเขาอยู่นี่แล้ว รากก็อยู่บนนี้แล้ว
มีรากอากาศ
รากอากาศเราอยู่บนเนี่ยเขาจะตาย ฉะนั้นเราปลูกให้กับเนี่ยดูพื้นเรา
ระดับ
ระดับพื้นเราให้สูงนิดนึงถึง เอาลงอีกก็ได้นะให้มันสูงนิดนึง
ให้ระดับพอดี
เอาดิน
เอาดินลงอีก
เอาดินลงอีกหน่อยก็ได้
พระอาจารย์เห็นบางที่เขาพูนดินเป็นโพนขึ้นอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้
ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้ได้ได้แต่นี้เราก็ไม่เอาสูงมากเนาะ
เราสูงมากเพราะที่เราสูงอยู่แล้ว
ไม่เอาสูงมาก สูงอยู่แล้ว
ตามบริบท
ตามบริบท ไม่เอาสูงมากเนาะเนี่ย แค่นี้ก็ได้เนาะแค่นี้ก็ได้ คือไม่สูงมาก ทีนี้ก็อันนี้เราตั้งดูก่อนเนาะเราตั้งดูก่อนเราอย่าเพิ่งตัดทีนี้
ตัดตูด
อากาศที่เราจะหันคือว่าต้นนี้มันไม่ใช่ต้นไหนอะไรนะ
กระดุง
กระโดงเราเรียกต้นกระโดงคือมันจะแตกออกแล้วเนาะ ต้นกระโดงอันนี้ก็เรียกต้นไหนนี่ก็เรียกต้น ต้นประธาน ต้นลายหน้าต้น ใช่ครับเพิ่งไงเนี่ยเขาเพิ่งยังไม่แตกกิ่งเนาะ
มันยังไม่
เราก็ต้องหันใบให้รับแสงแดดคือทิศตะวันออก เพราะว่า พอเวลาแดดออกมาเขาจะตื่นตอนเช้าทุเรียนนั่นต้องเข้าใจเขา ทุเรียนเขาจะตื่นตอนเช้าเขาจะนอนตอนบ่าย เขาจะนอนเลยจะเพิ่งตกใจนะเห็นทุเรียนนะทำไมตอนบ่ายทำไมมันเฉาอย่างเงี้ย
เฉา
เขานอน แต่ตอนเช้าก็ดูสดชื่น
เพราะฉะนั้นใครมาตอนบ่ายก็บอกว่าเราเป็นทุเรียนก็แล้วกัน
เป็นของแพง
นะก็จะตื่นนะเขาจะสดชื่นในช่วงเช้าดังนั้นนะช่วงเช้าเขาจะได้กินอาหารเต็มที่ดังนั้นเราจะต้องหันใบให้ ไปทางทิศตะวันออกเนาะ
นี่หนึ่งครับอาจารย์วิธีการเลือกแต่นะเลือก
เลือกต้นพันธุ์ถ้าเลือกต้นพันธุ์ ถ้าจริงๆเนาะ ให้เราเลือกต้น กระโดงเลยดีกว่า
กระโดง
เพราะว่ามันพอเวลาเราปลูกไปน่ะบางทีมัน ไอ้ตัวนี้มันจะไม่แตกออกเป็นข้างอย่างเงี้ย เราจะพอเราลงอีกทีหนึ่งมันไม่แตกให้อะมันจะเป็นกิ่งแค่ข้างๆเงี้ย
เดี๋ยวนี้เข้าใจคำว่ากระโดงไหมครับ
เข้าใจค่ะที่มัน
คือกิ่งที่ยื่นออกมา
ออกทุกด้าน
ออกกิ่งก้าน
ที่มันตรง เสากระโดงเรือน่ะที่มันกิ่งที่มันตรงขึ้นไปไม่ใช่กิ่งแต่ข้างที่เขาไป สิ่งที่มันตรงขึ้นไป
ใช่
ก็ต้องไปหาแบบกระโดงมาเลยนะครับ
ก็แล้วแต่
ถ้าเลือกได้
แต่อย่างนี้มันก็ เราปลูกไปตอนนี้มันก็จะแตกโดยธรรมชาติของเขาแต่บางต้นมันก็อาจจะไม่แตกก็ได้แล้วแต่ถ้าไม่แตกเนี่ยถ้าเราปลูกออกหน่อยนิดนึงนะเขาจะมีวิธีคือตัดยอดให้ก็แตกข้าง มันจะมีวิธีอยู่จะมีสูตรอีกทีหนึ่ง แล้วแต่
ต้องเลือกแบบไหน
แต่ถ้าเลือกคือเอามัน
สีของใบสีอะไร
สีใบ
อ๋อใบ
ตามร้านน่ะเขาก็จะใช้เคมี เขาจะใช้เคมีเพื่อให้ใบเขียวก่อนเราจะรู้ได้ไงว่าต้นไหนจะรอดไม่รอด
ต้นที่
ต้นที่แข็งแรง
จะมีร้านหนึ่งที่จะมาไปซื้อนะเขาจะเอามาไอ ขยายใหม่ก็ใส่ถุงใหม่
อ๋อเปลี่ยนถุง
เปลี่ยนถุงใหม่อันนี้มันจะเป็นถุงเดิมเลยนะ ถุงเดิมเลยเพราะว่า
สังเกตยังไง
สังเกตที่ถุงเดิม
รากเขาจะมันก็จะขดแล้ว ถ้าเขาเปลี่ยนถุงใหม่มันเหมือนเขาจะแตกไปแล้วแตกใหม่ มันเรามาปลูกแล้วมันจะติดง่าย พออย่างเงี้ยมันเหมือนจะเวลาเราลองตัดดูเนาะอันนี้ได้แล้วเราตัดลอง
มีดมา
ตัด
มือมีด
คัตเตอร์นะ
ตัดดูเนาะเพราะว่า กลัวรากมันจะหมุน
จริงๆแล้วต้องคัตเตอร์
นั่นนะ
รากมันม้วน
มันรากมันม้วนมันม้วนม้วนม้วน
เรื่องเลือกต้นนี่สรุปเอาแบบกระโดงหรือแบบแตกข้าง
กระโดง
กระโดง
กระโดงเลย
ว่าถ้าเลือกได้ก็เลือกกระโดง
กระโดงกระโดงมันแพงแน่
กระโดงดี อัตรารอดเยอะกว่า
เอาเทคโนใส่
ดูรากที่ก้นถุงได้ดูรากที่ก้นถุงด้วย
นี่ราก รากที่ก้นถุงเนาะมันจะมีรากยาวไหมถ้ารากยาวเราตัดนะ รากยาวเราตัดแต่นี้มันก็ไม่มีเนาะอันนี้ไม่มีหรอกอันนี้ก็เพิ่งใหม่ไม่เป็นไรนี่ก็พอดีแล้วอันนี้ก็จะเริ่มเป็นรากออกแล้ว รากเขาจะออกแล้วเรา กบไปมันก็พอดีแล้วเขาออกพอดี
ยืดพอดี
เขายืดพอดีนี่เราวางอย่างนี้ปุ๊บ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เราจะวางข้างๆนะโยมเนาะ เพื่อมันจะได้เป็นฟองอากาศ จะได้เป็นฟองอากาศ
เอามาหมดเลยเอามาหมดเลย
มันจะได้เป็นฟองอากาศ
ห่างต้องห่าง
มีคาถา
ไม่ต้อง ห่างก็ได้เพราะว่า
คาถามหานิยม
เขาจะได้
เมื่อวานไงคาถานี่แหละ
ช่วย
เลี้ยง
ใช่ใช่
ขยันขยันขยัน
เยอะขนาดไหน
จะเอาประมาณนี้เลย นี่เราจะโอเคเนี่ย
ไปเอาดินใส่ใช่ไหม
นี่ก็กบ ดินใส่
ถมให้สูงขนาดไหน
สูงเท่านี้เลย
ท่วมกล้วยท่วมกล้วย
เอาแกบใส่อีกนะโยมนะ
เอาแกบผสมแกบ
แกบตรงนี้นะมันจะได้ ใช่ใช่ใช่
จะได้ซุย
มาหยากเล็บคิวดิ
ก็ต้องสัดส่วนพอดีนะครับ ถ้าตามตารางกันเนี่ย ช่วง ที่
บางคนไม่รู้ทิศมณฑลก็ปลูกไม่ได้
แกลบนี่ต้อง
ก็ที่ผมคิดเขาก็ยัง15 นาฬิกาอยู่ แล้วยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แกลบไม่ต้องแช่น้ำก่อนใช่ไหม
ว่าบวชเนตรปลูกทุเรียนไม่ได้ใช่ไหม
มันจะร้อนไหมอ่ะ
ถ้า ตอนนี้ถ้าได้ระดับแล้วถ้าได้ระดับแล้ว
ปูน ปูน
เอาดินขึ้นมาอีก
มือระวังมือ
นี่
อันนี้ไม่ได้ผสมแบบนะ
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ เวลาที่จะปลูกเป็นช่วงที่ดีเนาะ
โอ้เวลาปลูกก็
เวลาช่วง
เช้าเย็นเช้าเที่ยงเย็น
มัน ไม่เป็นไรโยมเวลาว่างเลย
เวลาที่พร้อมเวลาที่พร้อมนะ
เตรียมกันมาหรือเปล่า
เวลาที่ขยัน
เวลาที่ขยัน
ว่างเลยโยม
ว่างและขยันเลย
จริงๆคือเวลาที่นั่นเลยก็มันไม่ต้องว่าใช่ใช่ คือไม่ต้องว่ามันช่วงไหนเราเพราะว่าจริง ๆ แล้วเราปลูกต้นไหนก็ได้ เพราะว่ามันก็ไม่ตายหรอก
ปลูกตอน6 ทุ่มเนี่ย
เขาจะพักนะครับปลูกช่วงเขาพักได้ไหม มันจะได้ไม่ต้องเจริญอาหารอะไรประมาณนี้นะครับ
โอ้มันเป็นไรไม่โยมไม่เป็นไรเขานอนเขาก็ยัง กินได้เหมือนเดิมแต่ว่าเขาเพียงแต่เขาจะนอนโดยธรรมชาติเขา
เวลาที่ดีที่สุดคือเวลาแม่บ้านว่างเขาจะได้ผสมปุ๋ยช่วย เราจะไม่ต้องเหนื่อยคนเดียว
ต้องดันต้องเหยียบต้องอะไรไหม
ก็เหยียบนิดหนึ่งก็ได้
ให้มันแน่น
ให้มันแน่นเนาะ มันเหมือนกับว่า อย่าเหยียบแน่นมาก
เกิดแล้วลงกระทาแล้ว
มานะต้องให้ ต้องนิมนต์พระอาจารย์มาด้วย
มาเหยียบเหยียบให้เขาหน่อย เหยียบให้เขาหน่อย
คือ
เราแต่เหยียบแน่นมากก็เราเหยียบแค่พอให้
เลี้ยงพืชพร้อมกัน
อันนี้
ได้เจนแต่น้ำ
เลี้ยงดินคือการเหยียบเนี่ยการเหยียบเพราะว่า ถ้าเกิดดินข้างล่างมันเป็นโพรงรากเขายืดออกไปเขาเจอโพรงเขาจะ เหี่ยวเขาจะแห้ง
ใช่ใช่
หรือน้ำมันไปขังมันก็จะเน่า ก็ต้อง
เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช
Lead the soil
Lead the soil lead the plant
ไหนเจนจะนำ
เลี้ยงไดเลี้ยงไดออนจะนำ
เลี้ยงแพะเลี้ยงงัว
ก็ต้องมีต้องคุมต้อง
เลี้ยงแบบ
แดดด้วยกัน
จุลี โอ้ เวอร์ชั่นใหม่แล้ว
ตรงนี้ ไอ้ มันเป็นที่หายใจเขาเนาะเราปลูกใหม่นะ
มันจะไว้หายใจ
ให้เขาหายใจก่อน
อย่าไปคลุม
ว่าอย่าเพิ่งกบเขาให้เขาหายใจหากินให้ก่อนตอนนี้ก็ถ้ามันติดรากเราก็จะกบอีกนิดหนึ่งก็ได้เรากบไปเลยก็ได้เดี๋ยวตรงเนี้ย ให้เขาติดก่อนนะตรงนี้อันนี้ยังเขายังไม่หายใจก่อนหายใจก่อน
หลังที่ยอดเดิน
หลังที่เขาเดินแล้วรากเขาเดินแล้วเราค่อยกบอีกทีนึงไม่กบก็ได้
อีก5 ปีเรามาเราต้องกินทุเรียนต้นนี้
ได้ทีนี้
มา แวะผ่านไปผ่านมาก็มาแวะ ให้กำลังใจทุเรียนไปไม่ใช่ให้กำลังใจพอ
พอดีว่าตมาว่าจะทำร่มเนาะว่าจะเอาไอ้ ไม่ต้องสแลนก็ได้โยมการจะทำไอ้ ร่มเขาน่ะมันจะมีสูตรหนึ่งก็คือก้านมะพร้าวเนี่ยเราสามารถตัดมันแล้วก็ทำร่มให้เขาได้
เอาเลยไหมครับ
เอาเลย
แต่มันจะมีแล้วก็ได้เรามาทำก็ได้แล้วแต่
มันห่าง
มันห่างก็ได้แล้วก็เรามาตัดเลย
ร่มเนี่ยต้องทำไว้ช่วงบ่ายใช่ไหมครับพระอาจารย์
ใช่แต่เราเอามาตัดมาเลยตัดมาเลย
มีดอยู่ไหมไปไหนละมือมีดผม
ตัดมาหนึ่งตอนบ่ายแดดมันจะแรง
โยมขออนุญาตต้นทุเรียนนี้ เมื่อวาน ท่านก็ น้องทั้งสามรูปแหละ ก็วิ่งไปซื้อมา สีคิ้ว
สีคิ้ว
ไปสีคิ้วมา ปรากฏว่าจริง ๆ ต้นนี้มันต้นละ150พอดีว่าเราก็ไปบอกคนขายว่าจะใช้แค่ต้นเดียวจะมาปลูกอนุสรณ์เป็นอนุสรณ์ให้กับศูนย์ บอกโอ้ยงั้นผมร่วมทำบุญผมให้100เดียว ให้100เดียว
ลดเหลือ100เดียว
แล้วก็เลยซื้อต้นไม้เขาอีกต้นหนึ่ง เป็นต้นท้อ ต้นท้อ
ท้อแท้
ต้น พอดีว่าเวลามันจำกัด
เวลามันจำกัดเนาะอ๋อเดี๋ยวปลูกไฟทีหลังก็ได้
งั้นก็อ่ะโยมขออานิสงส์ครั้งนี้นี่ ให้ต้นทุเรียนเนี่ยมันงอกงามเป็นอนุสรณ์ของรุ่นเราเนาะเป็นรุ่นเราก็ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ย ยังไงก็เมื่อนึกถึงที่นี่เนี่ยนอกจากคุณงามความดี นอกจากความรู้ประสบการณ์ที่เรา ได้รับแล้วเนี่ย เรายังมีสิ่งหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่หลอมใจเรารวมกันคือต้นไม้แห่งความสามัคคีตรงเนี้ยคือเป็นต้นไม้ที่ เราร่วมกันเนาะร่วมกันศึกษาร่วมกันปลูกนั้นก็ อยากให้ท่านทุกคนเนี่ย ยังไงก็อย่าลืมสถานที่ที่ให้ความรู้เรา ที่มาอยู่ด้วยกันลำบากด้วยกันแล้วก็สุดท้ายอยากให้ทุกท่านเนี่ยอนุโมทนาให้กับท่านพระอาจารย์ที่ท่านมีแนวคิดดีๆเนี่ยที่มาให้ความรู้พวกเราก็ อนุโมทนาให้ท่านพร้อมกันครับ
สาธุ
ขอให้ผมถูกหวย
โอ้
อันนี้ จะไม่เป็นไร อันนี้ ให้เขาบังเองก็ได้นะมั้ง
ครับครับครับเดี๋ยวผมเอา
ใช่ใช่บังไม่ยากบัง
น้ำยังไงต่ออีกเหรอรถเรารถน้ำรถอะไร
รดน้ำ
รดน้ำยังไง
ยังไงครับอาจารย์รดน้ำ
รดน้ำ
ตอนนี้จะมากะว่าจะมาใส่ทำเป็นกันปลวกกันนะพวกไอ้นั่นนะ
อ๋อ
ก็เลย ใช่ใช่ก็เลย
เท่า
ใส่รอบนี้เลยใส่รอบใส่รอบใส่รอบเลยก็ได้
อ๋อมันใส่ขี้เถ้าด้วย
แล้วน้ำล่ะครับ ให้น้ำยังไงครับ
ให้น้ำ
สำคัญให้น้ำ
ให้น้ำหรือไม่น้ำเหรอ
ครับลืมให้น้ำลูกเสร็จให้น้ำเลยไหม
ปลูกเสร็จให้น้ำทุกวันเลยตอนแรกนะตอนแรกให้น้ำทุกวัน พอ ตอน วันละตอนไหนก็ได้ตอนเย็นก็ได้ตอนเช้าก็ได้ แต่พอเขาติดรากเขาอะไรแล้ว เราดูแล้วต้นเขารอดแล้ว เราค่อยเว้นวันก็ได้ วันเว้นวันหรือ3 วันครั้งหนึ่งเราก็แล้วแต่เรา
รดน้ำไม่พอชุ่ม
ใช่ได้เวลาฝนตกแน่นอน เวลาฝนตกแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาต้องการน้ำก็วันเว้นวันอะไรอย่างนี้นะ มา
แล้วระยะห่างเท่าไหร่ครับพระอาจารย์ถ้าปลูกระยะห่างต้น
ระหว่างต้น
ประมาณ
ทุกวันนี้เขาปลูกคู่เขาปลูกเป็นคู่3 ต้นก็ได้ แต่ทีนี้ มันสามารถปลูกได้หมด แต่ทีนี้ว่าที่จริงได้แต่ก่อนน้องตมาปลูกน่ะตมาจะใช้อยู่ที่ประมาณ7 เมตร 7 เมตรต่อต้นเลยแต่นี่ว่าทุกวันนี้เขามีสูตรใหม่ก็ว่าปลูกคู่ก็ได้ปลูกสามต้นก็ได้ แล้วเรามาแต่งกิ่งเงา
อ๋อ
คือกรณีคนมีทุนเยอะ ทุนเยอะก็คือปลูกคู่
ปลูกคู่
ปลูกคู่มันก็จะด้านหนึ่งออกตะวันออกด้านหนึ่งออกตะวันตกก็คือมันจะไม่ได้ทั้งรอบต้นไง
ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าเขาจะมองเรื่องของการอะไรเกสรผสมพันธุ์อะไรกัน
ใช่ใช่ใช่ได้
หันมา
มันหลายอย่าง
หันด้านโก่งเข้ามา
หันด้านโกงด้านโกง
เข้ามา
โกงเข้ามา
ปักตรงไหนครับ
ปักโน่นแหละ
ตะวันตกเฉียงใต้
ตะวันตกตะวันตก
อย่างนี้ครับ
ตะวันตก
ตรงนี้เลยนะครับ
ได้ได้ได้เอาอีกอันหนึ่งก็ได้จะมาบังอีกทีอีกตัวหนึ่งก็ได้เป็นร่มมันร่มให้เขา
ร่ม
เอามาอีกตัวหนึ่งก็ได้
อันนี้ง่ายแล้วดันมาดันมาให้มันอยู่ลักษณะเป็นร่มของต้นนี้
เอียงไปแล้วครับ
ต้น
ปักใหม่
ก็มีนำร่องเอานำร่องใช่ไหมโอเค
นี่เอานี่นำร่องก่อนเอานี่
ก็เดี๋ยวให้ทีมมาช่วยเพราะถ้าเราปักไม่ดีลงมาทับต้นไม้ก็เสียของอีก
พระอาจารย์ขอสอบถามถ้าสปริงเกอร์นี่จะวางยังไงครับ เป็น
โอ้สปริงเกอร์
ถ้าเรา
สปริงเกอร์ที่จริงบางคนวางไม่ถูกเนาะ
ใช่ไหมครับ
บางทีเขาวางติดนี่เลย
อ๋อครับ
วางติดเกินอ่ะพอเวลามันหมุนอ่ะนู่นน้ำไปอยู่นู่นเลยทีนี้เราวางต้องกะดูว่าเวลามันหมุนปุ๊บน้ำมันถึงตรงนี้พอดีไหม
ต้องให้อยู่บริเวณราก
สักประมาณนี้เลยประมาณนี้ประมาณนี้น่าจะพอดีนะ
ครับ
พอเวลามันหมุนไปปุ๊บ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 มันก็จะอยู่ในระยะนี้พอดี บางคนไปวางตรงเนี้ยนู่นมันออกนู่นเลย
อ๋อ
แล้วน้ำที่มันแทนที่ว่าจะได้น้ำ <laughs> น้ำไปอยู่นู่น
คืออย่างหนึ่งที่ผมฟังมาไม่แน่ใจพวกน้ำหยดไปหยดใต้โคน น้ำก็หยดใต้โคนรากมันก็หากินเลยนะเขาบอกหยดห่างๆคือ
ใช่ใช่
รอบๆคือราก
มันจะได้แผ่
คือน้ำความชุ่มชื้นในรากเขาก็แผ่ไป ต้นไม้รากแผ่ไปเท่าไหร่กิ่งก้านก็แผ่ไปเท่านั้น
อืมครับ
ก็คือมันเขาหากินง่ายเขาก็นอนอยู่แต่บ้านมีคนหาให้กิน
แม่นแล้ว
อันนี้ถ้าแบบเฮ้ยต้องไปไล่ไปนานะไปหากินไกล
น้ำอยู่นู่นเนี่ย
ไปโอเค
โอเคโอเคเนาะท่านอ๋อนึกว่าจะแต่งกิ่งก็ว่า
รดน้ำแล้วครับ
เอารถเลยรถเลยรถเลยรถท่านรอท่านก็รอ
เดี๋ยวอันนี้ถ้าเกิดว่า
ครับผมก็
ปิดถ้าเกิดว่าพระอาจารย์ไม่รีบก็จะมันได้ครับครับได้ครับครับ
พอดีเลยรถไปเลยรถไปเลยรถไปโคนเลย
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ